สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวินัยจวนสารนะครับ ทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด วันนี้นะครับได้พาท่านผู้ชมมาชมไร่มันสำปะหลังนะได้เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์ เห็นแปลงมันไหมครับ สวยงามมากเลยนะเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของ ไร่แปลงมันอันนี้ เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงนะครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนำหน่อยครับ
ชื่อจำเลียงทาเสียงค่ะ
อยู่บ้านเลขที่
57 หมู่ 4 ตำบลพุยุง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์
อยู่
อยู่ตำบลหมู่บ้านผู้เรียบ
หมู่บ้านผู้เรียบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับพี่ก็ทำมัน
ทำมันสำปะหลัง
สำปะหลังทำมันนี่มาตลอดหรือเปล่าเนี่ย
ก็เพิ่งทำได้เข้าปีที่2นี่ค่ะ
ทำมานานยัง เข้าปีที่สองแล้ว ที่ผ่านๆมาที่พี่ทำมันเนี่ย ปัญหาที่เกิดกับมันที่มากที่สุดคืออะไร
เพลี้ยแป้ง เพลี้ยไฟ
ต้องเป็นแน่นอน
เป็นฉีดยายังไงก็เอาไม่อยู่แต่ว่าพอมาใช้นุชฟอร์ไลท์สูตร2เพราะก็เพิ่งเพราะว่าลงหัวแล้วก็ต้องใช้สูตร 2
เพิ่งมาเจอนุชฟอร์ไลท์นะแต่เมื่อก่อนนี้ปัญหาเยอะแยะมากมายเลย
เพิ่งมาเจอนุชฟอร์ไลท์ ค่ะ
นะเพลี้ยแป้ง ที่เกิด
เพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ
เหรอแต่พอมาคราวนี้
ใช้นุชฟอร์ไลท์แล้ว
ใช้นุชฟอร์ไลท์
ไม่ปัญหาเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไม่เกิด
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะพี่ใครแนะนำให้ใช้ครับ
ก็คุณ
พัชรพล
พัชรพลมาแนะนำครั้งแรกตอนที่เขามาแนะนำครั้งแรกพี่เชื่อไหม
พัชรพล ค่ะ ไม่เชื่อ
เหรอเพราะ
เพราะว่าเคยใช้หลายๆตัวมาอย่างยี่ห้อดังๆ
เหรอ ไอราคาแพงๆได้ใช้ไหม
ใช้ทั้งนั้นเลยมาทดลองไม่ได้ผลเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างพอใช้ได้ไหม
ไม่กระเตื้องขึ้นเลย
มันไม่ดีเลยเหรอขนาดราคาแพงยังใช้ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลย ไม่ดี
เอาแล้วพี่ตัวนี้พี่มั่นใจได้ไงว่าราคามันถูกกว่านั้นเนี่ย
ก็เกิดจากการทดลอง
เกิดจากการทดลองเอามาทดลองดู
ทดลอง
เหรอ
จากมันสำปะหลังที่โดนยาเหลืองๆนะ
พื้นนี้โดนยาด้วย
โดนยา
โดนยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรนะ
ฆ่าหญ้าแล้วก็
เหรอ
โดนยาคุมข้าวโพดอะ
อ๋อเริ่มมันนี่มันเกิดเหลืองหมดเลย
เหลืองพอฉีดนูตฟอร์ไลท์ไปได้สัก
พอฉีดไปแล้ว
ประมาณอาทิตย์นึงอะ
เหรอ
พอฝนตกนี่ฟื้นเลย
มันฟื้นกลับคืนมาดีจะมันอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหแล้ววิธีการใช้เลยพี่ ใช้เยอะไหม
ก็ใช้5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
นิดเดียวเองนะ
ค่ะ
แล้วพี่มั่นใจไหมมันน้อยๆอย่างนั้นอ่ะทีแรกมั่นใจ
ก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจแต่ว่าพอทดลองไปแล้วแม่ที่เคยเห็นว่ามันเหลืองๆนะ
ไม่มั่นใจเลย มันเปลี่ยนผิวกลับมาเลยใช่ไหม
มาพ อ ค่ะ
ใบเขียวสวยอย่างเงี้ยนะ
ใบเขียว ก้านสมบูรณ์
ตอนนี้มันกี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ4 เดือนกว่าแล้วตอนเนี้ย
มันมีหัวแล้วสิประมาณเนี้ย
มีแล้วค่ะ
แล้วพันชื่อพันอะไรฮะ
1,082
1,082แล้วมันถ้าเกิดมันไม่สมบูรณ์ใบมันจะหยิกใช่ไหม
มันก็
เนี่ยใบอย่างเงี้ยมันเกิดปัญหาป่ะ
ใบก็หงิกแต่ถ้าโดนแพ้แป้งใบจะหงิกอ่ะ
แบบเนี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้ที่มันมีปัญหาหรือเปล่าครับพี่เนี่ย
อันนี้มันมีปัญหาพอฉีดนุชฟอร์ไลท์แล้วมันสลัด
ใบมันไม่สวยเนี่ยชั้นล่างนะแต่พอฉีดแล้วข้างบนนี่มันเริ่มเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
แล้วเป็นดีหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับ แค่ฉีดไปครั้งเดียว เนาะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลองดูขุดหัวมันมีไหมตอนเนี้ย
มีแล้วค่ะ
มีเริ่มมีแล้วนะ
ค่ะ
ทุกทีมันเคยเดี๋ยวลองดูนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดู
มาตามผลขุดหัวดิ
คุยกันดูกันเลย สดๆเลยว่า
คุยเลย
โอ้หัวมันจะเอาพี่ช่วยกันเอาช่วยกัน นี่เห็นแล้วนั่นโอ้โหมันโอ้โหไม่อยู่ตื้นขนาดนี้เชียวเหรอ
ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยครับ เดี๋ยวจับไปใกล้ๆนี่ครับ โอ้โห นี่มันแล้วเนี่ย
จับไม่ลง
โอ้โห
เพิ่งจะ4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่านะครับ ขี่หัวเนี่ย
โอ้โห
ทัดลองนับสิ
เยอะจริง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ข้างล่างยังไม่ได้คุย
12 หัว
13
13 14
13 หัว14หัวโอ้โห อย่างนี้ดกไหมพี่เนี่ย
ก็ดกอะค่ะ
14หัวอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะเพิ่งกบอย่าเพิ่งกบในกล้องจับนานๆหน่อย
ค่ะ
ต้นเดียว14หัว
ปกติบางกอมันก็เยอะกว่านี้
เหรอ ตอนนี้ที่คุยดูนะ
ค่ะ20 กว่าหัวก็มี
20กว่าหัวก็มีแต่เรามาดูสุ่มดูต้นนี้มันมี14หัว
นี่ก็เยอะเพราะข้างล่างไม่ได้คุยไงใต้ล่างไม่ได้
ข้างล่างอาจจะมีอีกนะ
มีข้างล่าง
คุย
เมื่อก่อนๆนั้นมันดกอย่างนี้ไหม ที่ว่าใช้ของทั่วไปอย่างอื่นน่ะ
มันก็ดกแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์มันไม่ใหญ่
มันไม่สมบูรณ์แต่หัวไม่ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
ปีนี้รวยละ
แต่ปัญหาเพลี้ยแป้งมันระบาด
เหรอแต่ของเราไม่โดน
แก้ไงก็ไม่หาย ไม่ใช้ตัวไหนก็ไม่หายทีนี้พอมาใช้นูตฟอร์ไลท์แล้วรู้สึกว่าไม่มีเพลี้ยแป้งกวนเลย
อะไรเขียน
เหรอพอใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่มีกวนเลยใช่ไหมไม่มีกวนเลยนะ
ค่ะ
ใบนี่สวยตลอด
สวย
เนอะโอ้โหสุดยอดมาก
ก้านสมบูรณ์ก้านแดง
แล้วปุ๋ยอื่นได้ใช้บ้างไหม
ก็มีปุ๋ย
เนี่ย ที่ทำคราวเนี้ยใช้ปุ๋ยหวานด้วยป่ะ
ถ่ายต้นไปด้วย
ใช้ปุ๋ยเคมีรองพื้นแต่มันก็ไม่กระเตื้องพอมาใช้นูตฟอร์ไลท์เรารู้สึกว่ามันดี
เหรอ มันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย
เปลี่ยนแปลงเลย
เมื่อตอนที่ทำเมื่อรุ่นก่อนๆนั้นน่ะใช้เยอะไหมพวกปุ๋ยพวกยาทั่วๆไปเนี่ย็
ไป ก ใช้เยอะ
เยอะ
แต่ไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลแต่พอมาคราวเนี้ย
นี่เพิ่ง
ใช้นูตฟอร์ไลท์
ใช้นูฟอร์ไลท์ไปแล้วปุ๋ยใช้เยอะไหม
ปุ๋ยเนี่ยเหรอ
ที่ใช้ลงไปเนี่ย
ใช้ไร่ละลูก
เหรอปกติใช้เยอะกว่านี้ไหม
ก็ ใช้เยอะ
ใช้เยอะกว่าแต่อันนี้มันใช้มาใช้น้อยกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ใช้น้อยกว่าแล้ววิธีการใช้ก็อันนี้พี่คิดว่าราคามันแพงไหมครั้งแรก
ไม่แพงค่ะคุ้มพูดถึงครั้งแรกที่ว่า
ที่พอรู้ราคาปุ๊บเนี่ยใช้น้อย
ครั้งแรกเลย ใช้น้อยประหยัด
ขวดนึงนี่ฉีดได้เป็นร้อยๆไร่ใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าใช้น้อยแล้วจะได้ผลแต่
ใช้น้อยแล้วได้ผล
มัน ได้ผลและคุ้มกับค่าคุ้มกับเงินค่ะ
เหมือนปาฏิหาริย์เลยเนาะเหมือนปาฏิหาริย์เลยครับท่านผู้ชม
ฝากเกษตรนะ
อันนี้ก็คือ นะ สินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์ ใช้แล้ว ได้ผลอย่างที่เห็นชัดเจนนี้เอง นะอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
ฝาก
มีอะไรอยากจะบอกกับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทั่วประเทศตอนนี้ไหมที่เขาทำไร่มันอยู่ตอนนี้ประสบปัญหาเยอะแยะมากมายเลยมีอะไรอยากจะบอกกันไหมครับ
มีค่ะ <coughs> แบบอยากจะบอกพี่น้องชาวเกษตรกร ในประเทศไทยของเราเนี่ยเนาะ ถ้า ปุ๋ยอะไรก็ช่างถ้าดีแล้วแบบไงคุณภาพดีใช้น้อยประหยัด แล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เรา ใช้จ่ายไปในการซื้อปุ๋ยในแต่ละปีเนาะ
ใช่
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนของเราอ่ะหันมาใช้ปุ๋ยยี่ห้ออย่างดิฉันเนี่ยค่ะนุชฟอร์ไลท์สูตร2เนี่ยสูตร 1กับสูตร 2เนี่ย
นุชฟอร์ไลท์ ครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสอง
ค่ะมันคุ้มจริงๆเพราะว่าเราจะประหยัดกับเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยระเบิดดินมาหว่านอ่ะพอใช้สูตร1กับสูตร2ของนุชฟอร์ไลท์เนี่ย
เพ ราะเราได้ใช้แล้ว
คุ้มค่าเราไม่ต้องใช้คือดินจะซุย
เหมือนของพี่เนี่ยปุ๋ยระเบิดดินก็ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้
แล้วทำให้ประหยัดปุ๋ยไปเยอะเลย
ค่ะ
ครับนี่ครับ ท่านผู้ชมนะฮะถ้าสนใจ อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับมันนะครับ โทรสอบถามได้นะฮะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ยินดีให้คำชัดเจนให้คำปรึกษาตลอดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆอยู่เขตตำบลอำเภอเนี้ยถ้ารู้จักพี่ให้มาดูได้เลย
ค่ะ
ให้มาดูที่ไร่มันได้เลยว่ามันดีจริงๆ
ค่ะ
ครับผมครับก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่ครับครับสวัสดีครับ